สนับสนุนโดย Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้มถึง สาม ต่อ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับเอกม้าขาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับยังลุ้นยังเชียร์ฟุตบอลโลกในวันที่สองต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโปรแกรมที่น่าสนใจวันนี้ก็มีลงเล่นกันสามคู่ ผมเลือกเกมอังกฤษกับอิหร่านนะครับเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากแฟนๆสถานการณ์ของทั้งสองทีมก็อังกฤษเองดูชื่อชั้นเหนือกว่าเยอะนะครับเป็นทีมที่ได้อันดับสี่จากฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วมาวันนี้ตัวเจ็บสองตัวที่จะไม่ได้ลงเล่นแน่ๆคือเจมส์แมดดิสันนะครับมาครั้งมาครั้งนี้นี่ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยส่วนไคลวอลเกอร์ยังเจ็บอยู่ไม่ฟิตทีมอิหร่านนะครับก็ ซาดาอัสมูนะครับศูนย์หน้าตัวเป้าก็มีปัญหาการบาดเจ็บเกมนี้จะไม่มีชื่อก็น่าจะทำให้เกมรุกของอิหร่านเนี่ยลดประสิทธิภาพไปอยู่พอสมควรนะครับส่วนผลงานในช่วงที่ผ่านมาอังกฤษนี่ก็ต้องบอกว่าผลงาน ไม่มีเกมอุ่นเครื่องก่อนฟุตบอลโลกเลยนะครับก็เล่นครั้งล่าสุดก็ต้องย้อนไปเดือนกันยายนเลยนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเสมอเยอรมันมา สามสาม ยูฟ่าเนชั่นลีกผลงานแย่ครับอังกฤษหกเกมเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสามแต่ก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับสำหรับเซาเกตก็คงจะมาเน้นกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์นี่เองส่วนทางด้านอิหร่านเองก็ผลงานกับการเตรียมความพร้อมอุ่นเครื่องห้าเกมหลังสุดนะฮะก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองก็ผลงานก็ถือว่ายังมาตรฐานของอิหร่านอยู่เกมล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็แพ้ทางด้านตูนิเซียศูนย์ประตูต่อสองผมโฟกัสไปที่อังกฤษเลยนะครับชูว่าวันนี้เกเรตเซาเกตเป็นบอลในระดับทัวร์นาเมนต์ก็คงจะเน้นผลนะครับผลงานทัวร์นาเมนต์ สองรายการหลังสุดฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วได้อันดับสี่ยูโรครั้งที่ผ่านมาก็ได้รองแชมป์ก็น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์อาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งสุดท้ายของเกเรตเซาเกตก็ว่าได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าครั้งนี้เน้นแน่วันนี้ประตูเป็นพิกฟอร์ดนะครับชื่อชั้น ความเหนียวอาจจะไม่ได้ เหนือกว่านิกโป๊ปหรือแรมสเดลแต่ว่าประสบการณ์พิกฟอร์ดกับฟุตบอลโลกก็ล้นๆเชื่อว่าวันนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเซนเตอร์แบ็กวันนี้คาดว่าจะใช้สามตัวนะครับจอห์นสโตนอเล็กไดเออร์และก็แฮร์รี่แม็กควายวิงขวาที่เปียซ้ายลุคชอส่วนตรงกลางเป็นทางด้านเดแคนไลท์ยืนพื้นนะครับอีกคนหนึ่งชื่อว่าน่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเกมรุกนำทัพมาโดยแฮร์รี่เคนนะครับตัวเลือกมีบุกโยซาก้าลาฮีมเซอร์ลิงแล้วก็เมสันเมาก็น่าจะประมาณนี้ส่วนทีมเยือนเนี่ยวันนี้ก็ เป็นตาริมี่ที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยืนหน้าเป้าแทนที่ซาดาอัสมูนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนตัวที่จะมาเล่นด้วยมียาฮันบรักมีอามิรีนะครับก็คงจะเป็นชุดประมาณนี้ผู้รักษาประตูก็เป็นผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างเบราวานที่จะได้ลงเล่นเกมรับก็มีทางด้านเอลซานฮาซาฟีครับกัปตันทีมวัยสามสิบสองปีก็คงจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของอิหร่านเหมือนกันนะครับแต่ด้วยชื่อชั้นด้วยสถานการณ์ของนักเตะผมก็เชื่อว่าอังกฤษค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนก็ เกมในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ฟอร์มร้อนแรงบุกโยซาก้าแล้วก็รวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆก็พร้อมที่จะลงเล่นเน้นแน่นอนครับเกรดสเกตกับนัดแรกต้องการเปิดหัวด้วยการเก็บสามแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบวันนี้ถ้าชนะก็อาจจะทำให้โอกาสนี่ค่อนข้างจะสดใสเจอทีมที่ไม่ได้หนักไม่ได้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรูปเกมของอังกฤษก็คงจะเปิดหน้าบุกใส่อิหร่านโดยซะเป็นส่วนใหญ่ผมช่วยอย่างแย่สุดอังกฤษน่าจะเบียดเอาชนะอิหร่านได้หนึ่งลูกเป็นอย่างน้อยให้แฟนๆลุ้นไปที่ลูกสองถ้าแฮร์รี่เคนจบคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองเล่นเข้าระบบที่เกเรตเซาเกตวางไว้ชื่อว่าสองลูกน่าจะยิงถึงครับเอกม้าขาวฟันธงให้แฟนๆเชียร์สิงโตกำลังอังกฤษลุ้นเม็ดสองยิงถึงแน่นอนครับขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ